สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับนะครับยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สุวรรณชัยกับช่องของ Super Model Networks นะครับวันนี้เรามาทำบุญกันนะครับห่างจากบันเทิงวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับเพื่อนะครับมอบบุญกุศลให้กับทุกท่านนะครับด้านข้างผมนะครับจากกลุ่มผู้ปกครองของ Max Tutor Online นะครับแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับ
ค่ะ เพ็ญนภาค่ะ
ค่ะกุ๊กไก่ค่ะ
ค่ะก๊อฟค่ะ
ครับและครูพีจากแม็กติวเตอร์ออนไลน์ครับ
นะครับวันนี้ดีใจนะครับเรามาที่มูลนิธิของอะไรนะครับครูแม็กครับ
มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับ
มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับ
ลาดพร้าว47
ลาดพร้าว 47 เลยนะครับไปไปมามายังไงนะครับถึงเราถึงมาทำบุญกันที่มูลนิธินี้ครับนะครับสอบถามคนตรงกลางนี้เลยนะครับคุณกุ๊กไก่ของเราครับ
ค่ะจริงๆเรารวมตัวเป็นกลุ่มนะคะสำหรับการทำบุญทุกที่เผอิญว่าเนื่องในเดือนนี้เป็นเดือนของวันแม่แห่งชาตินะคะ
ครับ
ครูพีก็จากกลุ่มแม็กติวเตอร์ก็มีความคิดว่าอยากจะไปทำบุญก็เลือกการสถานที่ทำบุญว่าจะไปที่ไหนดีก็เลยมาได้ที่นี่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ
อืม อืมอืม อ่าฮะ อืม
เราก็เลยรวมตัวกันมาทำบุญเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตในวันหนึ่ง
อืม อืม
สำหรับสิ่งดีๆในวันนี้ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วนะครับเมื่อกี้ได้หลังไมค์นะครับได้รับบรีฟนะครับในเรื่องของเด็กพิการนะครับสิ่งที่ทำให้เรานะครับผมนะครับน้ำตาคลอนะก็คือทันทีที่น้องๆเราที่เราเรียกว่าเด็กพิการนี้เกิดขึ้นมา1ชีวิตหมายความว่าอีก1ชีวิตเนี่ยนะครับต้องสานกันเข้าไปกลายเป็นรวมกัน2ชีวิตเป็นหนึ่งเดียวทันทีนะครับในมุมมองตรงนี้ในการทำบุญวันนี้นะครับกับชีวิตนะครับของน้องๆนะครับกับผู้ปกครองของเด็กๆนะครับมีนะครับมุมมองยังไงบ้างครับคุณครูไก่ครับ
สำหรับกูคิดว่าการให้โอกาสการแบ่งปัน
ครับ
การให้ความสุข
ครับ
การได้มาได้พูดคุยหรือได้มาเห็นเราจะได้มีมุมมองกลับไปสอนลูกเราว่าสังคมที่ลูกเราเนี่ย
อืม อืม
ยังมองไม่เห็นเนี่ยยังมีอีกมีคนที่เขาเกิดมาไม่ครบ32และลำบากกว่าเราในขณะที่ลูกเราเนี่ยสุขสบายทุกอย่างเนี่ย
ใช่ครับ อา อืม
เรามีมุมมองกลับไปสอนลูกเราเรามีมุมมองที่เรามีมุมมองของผู้ปกครองเรารับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อแม่เด็กของคนพิการเรารับรู้ถึงความรู้สึกความ
อืม อือฮึ ครับ ครับ
ในใจของเขาได้ว่าเขารู้สึกไงในขณะที่เราไม่ได้มีลูกของเราพิการแบบนั้น
นะ นะ อา อาอะฮะนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับในการนะครับทำกิจกรรมดีๆนะครับจากกลุ่มของเราผู้ปกครองนะครับได้ทำบุญทำกุศลกันได้มาพบปะนะครับเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสมอบสิ่งที่นะครับเราสามารถมอบให้ได้นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่น่ารักมากมอบในสิ่งนะครับที่เขามีโอกาสมอบให้ได้ให้กับหลายๆคนที่ได้โอกาสอยู่ตรงนี้เราจะช่วยกันนะครับสร้างสรรค์สิ่งดีๆในสังคมไทยเกิดขึ้นวันนี้นะครับอยากจะฝากอะไรนะครับให้กับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมครับนะครับในช่วงท้ายของรายการครับ
ค่ะ
นะครับ
อะไรดีล่ะคะจะบอกว่าหันมองคนรอบข้างซึ่งด้อยกว่าเรานิดนึงว่า
ครับ ครับ
สังคมยังเปิดโอกาส ยังมีสังคมอีกหลายสังคมที่ว่าด้อยโอกาสกับคุณ
ครับ ครับ
นะคุณมีโอกาสมากกว่าเขาคุณหันหลังกลับไปช่วยเหลือเขาบ้างช่วยกับหันหลังกลับไปมองคนที่ด้อยโอกาสกับตัวคุณแล้วก็ลูกกับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองมากมายความสุขหรือการเยี่ยมกัน การพูดคุยเล็กๆน้อยๆมันก็มีความสุขก่อเกิดประโยชน์ค่ะ
ที่มาทำวันนี้ดีมากเลยครับ นะครับวันนี้ดีใจนะครับที่นะครับกลุ่มผู้ปกครองของ Max Tutor Online นะครับให้เกียรติเข้ามาในสกู๊ปรายการของ Super Model Network ยังไงแวะไปช่องของเราบ่อยๆนะครับแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับมาเล่าคน
ค่ะ และเราจะเชิญคุณไป
นะครับ <laughs> เต็มที่เลย
เราจะเชิญคุณไปตาม
ถ้าเป็นลาดพร้าวจะสุดยอดมากเพราะว่าการออฟฟิศเรา
อุ้ยมันก็จะมีไกลกว่านี้เราชอบไปทุกที่
นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ